เรียกมันไปไส เอ้า กลายเป็นบักเขียมนี่ เหม็นก็เหม็น
Oh my God.
อ้าว เลียนมาแต่ไส คือดีแท้วะ โอ้ พอดี อยากพอดี มันเลย รับเด้อ รับเด้อ
อ่ะ นอนดีๆ นอนดีๆ เบิ่ง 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 เออ แม่สิกวย แม่สิกวยเนาะ เบิ่งเด้อ หลานสินอนให้เบิ่งเด้อ คุณผู้ชม อ้าว โอ้ย ลูกข่อยอยากนอนตัวเนี่ย กูเอานอนเลย นอน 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 แม่สิกวยเบิ่ง เออ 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 นอนเลยก่อน ก่อน ก่อน เดี๋ยว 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 ฮะ เล่นน้ำ เล่นน้ำ
เล่นน้ำสิ มา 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 ไปยืนหัน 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 เออ จับเลย จับเลย
Oh my God.
หนึ่ง สอง สาม
นอนสลับหลับตาแม่สิกล่อม นอนจนสวยเห็นควายข่อยบ่ นอน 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 โอ โอ
มาเร็ว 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 ขามา ขามา จักเตะ จักเตะ ตำรวจเต็มหน้าแล้ว โอ้ย มาสูนเถอะเนาะ เออ เออ โอ้ย ผู้ใดพามาสอนอยู่ไฮ่ตะกร้าว่ามันสิได้หยังกะติ โอ้ย เสียดู เสียดู ได้หยัง ฮะ งูติ
เอามาส่งหนักแท้ เอามายกเนี่ย
ฮะ
ยกเนี่ย
ยกให้เตี้ยเอา
เออ
เอา อันนั้น หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย
เอา
ยกแบบไหน
ยกให้แม่ โอ้ย เตี้ย บ่แม่นเตี้ย
แม่เฮ็ดเฮ็ด
ใช่แล้วลูก โอ้โห ว้าว เอาไม่ยังเลยนี่ ไม่ยังเลยลูก ว้าย
จะเห็นพอ ได้บ่ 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 ได้ยัง
ว้าย เอากระเป๋าขึ้นมาเลย